สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจานโปรดจะพามาทำแกงส้มผักตบชวานะคะ ใส่สายบัวด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันด้วยนำผักตบชวาที่เราได้มานะคะ มาเลาะเอากาบแก่ๆออกนะคะ เราจะเอาแต่ส่วนที่อ่อนๆนะคะ ส่วนที่เป็นก้านๆแบบนี้ก็ใช้ได้อยู่แต่เราต้องเอาที่มันอ่อนจริงๆนะคะ เมื่อได้แล้วเรานำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ถูๆล้างให้สะอาดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเก็บมาจากในคลองนะคะ เบกกิ้งโซดานะคะ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่น้ำเติมลงไปค่ะ นำผักลงไปแช่นะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ แช่ทิ้งไว้สัก 3 นาทีนะคะ แล้วนำมาล้างน้ำเปล่า นำมาหั่นนะคะ ทีละก้าน เลือกเอาเฉพาะส่วนที่อ่อนนะคะ ค่อยๆเลือกนะคะ ทำแบบนี้จนหมดนะคะ ผักตบชวาเราก็ได้แค่นี้เองนะคะ อยากจะทำเหมือนยายแต่ว่าเก็บมาได้แค่นี้ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาสายบัวปนลงไปด้วยนะคะ แกงถ้วยเดียวพอ เดี๋ยวมันจะยุบอีกนะคะ โอเค ใส่น้ำเปล่าลงไป กะประมาณให้แกงได้1ถ้วยอะค่ะ แล้วก็จะมีน้ำส้มมะขามเปียกอีก เราปรุงรสเลยนะคะ แล้วเราค่อยใส่ผัก แล้วก็ใส่กุ้ง พริกแกง 2 ช้อนโต๊ะ ใส่กะปิลงไปเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเครื่องแกง ซื้อ เขาจะ ไม่ค่อยมีกะปิเท่าไหร่ ปรุงน้ำตาลลงไปเลยนะคะ ประมาณสัก ช้อนโต๊ะครึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อน น้ำปลา1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ลองชิมดูรสนิดนึงก่อนนะ ว่าเป็นยังไงบ้างขาดอะไรไหม ขาดเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวหวาน ใส่น้ำส้มมะขามเปียกไปเลยค่ะ แกงส้มจะต้องออกเปรี้ยวหวานนำนะคะ ส้มมะขามอันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ อันนี้ของแต่ละบ้านก็เปรี้ยวไม่เท่ากันนะคะ ต้องใช้ชิมเอา น้ำตาล ใส่หมด เราก็ชิมรสอีกทีนะคะว่า ได้รสชาติที่เราต้องการหรือยังนะคะ รสชาติดีแล้วค่ะ เปรี้ยวหวานนำนะคะ เค็มตาม ตอนนี้เราก็ได้ที่แล้วเราก็จะใส่ ผักลงไปค่ะ สายบัว เดี๋ยวน้ำก็จะออกมาจากผักอีกนะคะ จะพอดี อันนี้ พระเอกของเรา ผักตบชวาได้แค่นี้นะคะ <laughs> หายาก ไม่ใช่หายากแต่ว่าเด็ดไม่เป็นนะคะ พอดีตามพ่อบ้านไปตกปลานะคะ แล้วอยู่ว่างๆก็เห็นผักตบ ก็เลยดึงขึ้นมาได้แค่นี้นะคะ <laughs> เพราะว่าเห็นคุณยายเคยทำให้ทานตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็จำมาได้แค่นี้ค่ะ แกงของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่กุ้งสดลงไปนะคะ กุ้งนี่เราผ่า ตรงหลังนะคะ แล้วก็ดึงเส้นดำๆออกเรียบร้อย ล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำแกงเดือดแล้วก็กุ้งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คนได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูนะคะ อร่อย ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ ผักตบชวา มันจะคล้ายๆกับอะไรอะ กรุบๆอะค่ะ คล้ายๆกับ บอนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็กินกับน้ำแกงส้มมันเข้ากันดีมากเลยอะค่ะ ลองไปหาทำดูนะคะ หายากหน่อยนะคะ ผักตบชวานะคะ
เรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานเลยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ